ชุดไทยและความเป็นไทยสร้างชื่อบนเวทีระดับนานาชาติอีกแล้วนะฮะกับการคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม บนเวทีการประกวด Miss Asia Pacific International 2025 จัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ตัวแทนสาวไทยที่ไปประกวดนะครับก็คือเนี่ยครับน้องนัวเนียบวรรัตน์นะครับก็มาในชุดประจำชาติที่ชื่อว่า Amazing Thailand นะฮะนี่ก็แต่งมาเป็นชุดไทยประยุกต์สีทองนะครับพร้อมกับของดีของเด็ดของประเทศไทยเนี่ยยกไปเกือบครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดอรุณครับเรือพระที่นั่ง พระที่นั่งใช่ไหมฮะมีรถตุ๊กๆนะครับ มีถนนข้าวสาร มีอะไรอีกอะน้องหมีเนย น้องหมูเด้งก็มานะครับเรียกได้ว่าครบเลย แล้วก็การ present คือดีมากๆครับ นี่มีการโชว์รำไทยไปผสมผสานกับการเต้นบัลเล่ต์ครับ นี่น้องใส่รองเท้าเต้นบัลเล่ต์แบบนี้ด้วย เรียกได้ว่าก็สร้างความประทับใจให้กับกรรมการนะฮะ ก็เลยคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครองได้ไทยแลนด์ยินดีด้วยนะครับ ส่วนประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะก็ได้มีการเคลมชุดไทยในคลิปโปรโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใส่ชุดไทยเป็นคลิปแนะนำตัวนะครับ แล้วก็มีฉากหลังเป็นนครวัด ส่วนตอนประกวดชุดประจำชาติก็เป็นชุดนี้ฮะแม่พระธรณีบีบมวยผมเนี่ยคุ้นๆไหมครับอ่ะใครฝากกดติดตามกันและกดแชร์กันด้วยนะครับ